สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวเห็ดกันค่ะ เห็ดมีประโยชน์มากมาย และก็ทำได้หลายเมนูด้วยค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเจียวไข่ใส่เห็ดกัน ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมเครื่องปรุงไม่มีอะไรมาก ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ เมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ เห็ดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ วางให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เอามาตัดในส่วนที่ไม่ต้องการออกไปค่ะ เห็ดพร้อมไข่พร้อมไปลุยกันเลย วันนี้ไข่สามฟองนะคะ ต่อไข่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสนิดเดียวก็พอ วันนี้จะใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ตีไข่ให้แตกเลยค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเตรียมเห็ดกันเลย เมื่อกี้นะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ เทลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะให้เห็ดเวลาทอดไข่เกาะตัวนั่นเอง แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะทุกคน ใส่นิดเดียวก็พอ เรียบร้อยแล้วเติมน้ำมันเลยค่ะ รอน้ำมันใกล้เดือดก็ผสมไข่ลงไปเลยนะคะ ลองเทสดูนะคะ น้ำมันร้อนหรือยัง อ้าว ร้อนแล้วค่ะทุกคน ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ จะใส่เยอะใส่มากก็แบ่งเอานะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เอากำลังดีเท่านี้ก็พอค่ะ ลองพลิกนะคะ แยกพยายามแยกนี่ค่ะ ลองพลิกดู อย่าให้ไหม้นะคะทุกคน อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางก็พอค่ะ น่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวตักขึ้นเลยค่ะทุกคน ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะ นี่ นี่ค่ะ กรอบนะคะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะทุกคน ส่วนที่เหลือก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่พยายามแยกออกจากกันนะคะ จะได้ไม่ต้องติดกันนะคะ สังเกตดูตามขอบเหลืองๆก็พลิกได้แล้วค่ะทุกคน นี่นี่ก็พลิกได้แล้วค่ะ ก็อีกอันนึงก็โอเค เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยค่ะ สุกแล้ว ตักขึ้นพักไว้เพื่อสะเด็ดน้ำมันสักนิดหนึ่งก็พอค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่จานกันเลย สีสันสวยนะคะ แล้วก็กรอบน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ไข่เจียวเห็ดนะคะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ทำง่ายๆมากเลยค่ะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ